ผมกราบสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นวิดีโอ ตรวจเช็คอ่าหรือว่าซ่อมทีวีซันซุมนะครับผมเป็นทีวีซันซุมขนาดหน้าจอ สามสิบสอง นิ้วนะครับ อาการก็คือว่าไฟไม่เข้าเลยครับ เสียบปลั๊ก อ่า นี่นะครับ เสียบปลั๊กเรียบร้อยปุ๊บ ไม่มี ไม่มีอะไรครับผม ไม่มีแสงสว่าง ไม่มีอะไรเลยครับผมนะ อ่ะดูรุ่นก่อนครับผม รุ่นนี้เป็นดิจิตอลทีวีในตัวนะครับ อ่า เป็น อ่า ทีวีซันซุมนะครับผม รุ่น ยู เอ สามสิบสอง เอฟ เอช สี่ศูนย์ศูนย์สาม นะครับ รุ่นนี้ครับผม เป็นดิจิตอลทีวีกันนะครับผม อ่า ก็จะมีช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ สองช่องแล้วก็ ยู เอส บี ครับผม แล้วก็มีเสาอากาศนะครับผมนะ เครื่องนี้ไฟไม่เข้าเครื่องนะครับ เดี๋ยวเราลองมารื้อกันดูครับว่า ครับผม รุ่นนี้พระเอกของเขามี supply เป็นเมนบอร์ดนะครับผมลำโพงสองอัน แล้วก็ รุ่นนี้ไม่มี T-con นะครับ เป็น T-bar ที่อยู่ด้านหน้าเลย และก็เป็นภาคจ่ายไฟครับผมอ่ะ เรามาดูอาการเบื้องต้น ตอนนี้ทำการเสียบปลั๊กไฟครับ ไฟไม่เข้าเครื่องนะครับผม ไม่มีไฟแดงติดเลยครับผม ก็สรุปผล ก็คือว่าตอนนี้ไฟไม่เข้าเครื่อง ในกรณีนี้ก็คือจะเสียอยู่ที่ ภาคจ่ายไฟ หรือว่าเมนบอร์ดนะครับ เราสันนิษฐานสันนิษฐานได้สองกรณีนะครับผม อ่าเราจะรู้ว่า supply มันเสียหรือไม่เสียปุ๊บ ซันซุมนะครับ เป็นบางรุ่นหรือว่าอาจจะเป็นทุกรุ่นก็ต้องขออภัยด้วยข้อมูลตัวนี้ผมก็ไม่ค่อยแน่ใจครับ แต่ส่วนมากนะ ถ้าเราถอดสายไฟไปเลี้ยงเมนบอร์ดออกปุ๊บ black drive จะติดครับผมซันซุม แต่เครื่องนี้ไม่ติดนะครับผมนะ ก็สรุปง่ายๆคือว่า supply มีปัญหาแน่นอน โดยเดิมทีรุ่นนี้ที่ผมเคยซ่อมไป ถ้าเราถอดสายสายไฟมาเลี้ยงเมนบอร์ดออกปุ๊บ supply จะติดนะครับ สรุปง่ายๆก็คือว่าตอนนี้ supply เครื่องนี้มีปัญหาครับ เดี๋ยวเราทำการใช้มิเตอร์นะครับผมนะ โปรดใช้ ความระมัดระวังนะครับ เพราะว่าไฟฟ้าเรามองไม่เห็นนะครับผมนะ โปรดใช้ความระมัดระวังทำนะครับ ตัวนี้จะมีไฟ สี่ร้อย อยู่นะ สิ่งจำเป็นที่ต้องใช้ครับมิเตอร์ครับผมอาจจะเป็นมิเตอร์เข็มหรือว่าดิจิตอลแล้วแต่ ความชอบส่วนบุคคลของแต่ละท่านเลยนะครับผมนะผมอยากวางมิเตอร์นะครับผมตั้งสเกลไว้เลยครับผม สองร้อยยี่สิบโวลต์ครับ เป็น เอ ซี นะครับผมไฟบ้านเราสองร้อยยี่สิบโวลต์ ตั้งไปที่สองร้อยห้าสิบโวลต์ครับผม ทำการวัดก่อนเลยครับผม เราวัด เราวัดดูแล้วนะครับผมฟิวส์ไม่ขาดนะครับผมเราวัดไฟสี่ร้อยครับ อ่าไฟสี่ร้อยเข็มมิเตอร์ขึ้นนะครับผม ปรากฏว่าเข็มมิเตอร์ขึ้นตอนนี้ ไฟเข้า C สี่ร้อยแล้วครับผมก็คือว่า supply ฟิวส์ไม่ขาดนะครับผมไฟมา แช่อยู่ที่ อ่า C สี่ร้อยหรือว่า C สี่ร้อยห้าสิบนั่นแหละครับผมตามภาษาช่างหรือว่าวิชาการก็เลือกเลือก ไม่เหมือนกันนะครับผมนะผมขออนุญาตถอดปลั๊กไฟออกก่อนนะครับผม ว่าตอนนี้ผมก็เสียวๆอยู่เหมือนกัน และทำการรื้อ ทำการรื้อ บอร์ดภาคจ่ายไฟออกมาครับผมเพื่อที่จะมาวัดด้านนอก จังหวะนี้เราควรคลายประจุก่อนนะครับ เผื่อมือจะไปโดน C สี่ร้อย นะครับผมคลายประจุก่อนนะ เพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเอง จะได้ไม่ต้องตกใจเวลาถูกดูด เราถอดออกมาแล้วครับผม อ่าเดี๋ยวเราจะต้องการวัดตัวนี้ดูนะครับว่ามันมีปัญหาอะไร อ่าขออนุญาตขยับพื้นที่หน่อยนะครับผมนะ ครับผมทำงานคนเดียวครับอาจจะ พื้นที่จะเล็กไปหน่อยนะครับต้องขออภัยด้วยณโอกาสนี้ ตั้งสเกลไว้ที่อ่าเราวัดไปแล้วนะครับฟิวครับผม ไม่ขาดชัวร์แน่นอนครับขึ้นฟิวขึ้นสองข้างครับไดโอดเราพยายามเช็คเลยครับผม เราดูลายวงจรครับไฟเข้าครบไล่วัดดู C แต่ละตัวนะครับผมอ่าไล่วัดดูตามลายครับตาม อ่าพวกขดลวดนี่ครับผมทำให้กระแสไฟเรียบวัดวัดวัดมาเลยครับจะมาถึง C สี่ร้อย นะครับผมนะไฟที่จะออกนะครับ ผมทำการ อ่าเราเจอตัวน่าสงสัยแล้วครับ ไดโอดตัวนี้ วัดในระบบขึ้นทั้งสองด้านเลยครับผม เดี๋ยวผมถอดออกมาดูก่อนว่าเขาเป็นเช่นไร ตอนนี้ผมลอยไดโอดสองตัวนี้ออกจากวงจรแล้วนะครับผม สองตัวนี้นะออกจากวงจรแล้วครับผม เราใช้มิเตอร์วัดดูครับ ฟึบ อ่า ฝั่งนี้ลอย อ่า ชัดเจนครับ ไดโอดตัวนี้ช็อต ตัวนี้ ไม่ช็อตนะครับ ไดโอดช็อตหนึ่งตัวครับผม สรุปง่ายๆคือ supply ตัวนี้ ไดโอดช็อตหนึ่งตัวครับ เดี๋ยวผมทำการเปลี่ยนก่อนนะครับผม โปรดระมัดระวังนะครับ อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าอันตรายนะครับผม ถ้าไม่ชำนาญการหรือว่าไม่เข้าใจหลักการทำงานก็ โปรดระมัดระวังด้วยนะครับผมนะ ไดโอดนะครับ ที ห้า หนึ่งสี่แปด นะครับ ห้าหนึ่งสี่แปด นะครับผม เบอร์เขานะ ห้าหนึ่งสี่แปด นะครับ อ่า ผมก็ไปตามหาไดโอดได้แล้วครับผม เดี๋ยวผมทำการใส่ก่อน ผมเปลี่ยนไดโอดเรียบร้อยแล้วครับผม ก็จะทำการใช้ทินเนอร์ล้างปิ้นให้มันสะอาดสะอ้านหน่อยครับผม ทำให้เขาดูดี เราเป็นช่างนะครับ เราควรใช้ทินเนอร์ ล้างทำความสะอาดเมื่อเวลาซ่อมเสร็จทุกครั้งนะครับผม เพื่อกลบเกลื่อนนะครับ อ่า ไม่ใช่เพื่อทำความสะอาดนะครับผมนะ ส่วนซ่อมไม่ซ่อมนั่นก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ โอเค เราล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม เดี๋ยวทำการประกอบใส่เครื่องลองดู ว่า จะระเบิดไหม หรือว่าจะ ต้องได้หาถังดับเพลิงไว้ข้างๆ เพื่อมีการลัดวงจรเกิดขึ้น <laughs>
หยัง
ขออนุญาตเคลียร์พื้นที่นะครับ โอเค ตอนนี้ผมทำการประกอบเมนบอร์ดเข้าแล้วนะครับผมนะ เป็นบอร์ดชาร์จไฟนะครับ ซึ่งทำการเปลี่ยนไดโอดเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะทำการเสียบปลั๊กดูว่ามีอะไรเกิดขึ้น อ่า นี่นะครับผม supply ผมยังจะยังไม่ต่อสายไฟมาเลี้ยงเมนบอร์ดนะครับผม ผมจะต่อเฉพาะ supply ดูก่อนว่าผ่านไหม เดี๋ยวผมจะทำการเสียบปลั๊กดูครับ ปุ๊บ อ่า ทุกคนเห็นแสงไหมครับผม เสียบเข้าไปมีแสงสว่างเกิดขึ้นครับ อ่า supply ซัมซุง ถ้าการใช้งานปกติจะมีแสงสว่างเกิดขึ้นนะครับผม เห็นไหม อ่า เห็นไหม สังเกตเห็นไหมครับ อ่า แสดงว่าปุ๊บ supply เราผ่านแล้วครับผม เราก็ทำการ ต่อไฟเส้นนี้ เข้ากับเมนบอร์ดได้เลย ปุ๊บ เสร็จเรียบร้อย เราทำการเสียบปลั๊กเลยครับผม ปุ๊บ เครื่องจะติดไหมเอ่ย ปุ๊บ ผมเสียบเข้าไปแล้วนะครับผม อ่า